ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม มาพบกันในวันที่ 6นะครับผมมีเพชรบ้านนาอยู่4ต้นนะครับผมไม้เพาะเมล็ดมาให้ชมในคืนนี้ และก็มีไม้เสียบกิ่งอยู่คู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูไม้เสียบกิ่งก่อนนะเผื่อท่านไหนอยากจะเอาไปเลี้ยงดูอันนี้ เส้นรากก็ต้องพูดถึงนะโขดโตๆนะครับผมในกระถาง ใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้แหละ โครงสร้างมาตรฐานนะเป็นไม้เสียบกิ่งนะอันนี้ใช้ต่อ F2 นะแต่ก่อนทำไม้ F2 ด้วยแล้วก็ F2 เลิกทำแล้วก็นำต่อ F2 มาเสียบ ตรงนี้ เสียบเอากิ่งแม่พันธุ์มาใส่ให้เลยนะครับผม ไปยากนะ คู่นี้หากท่านไหนจะรับในคืนนี้คู่นี้500 บาท500 บาทนะครับผมไม่มีค่าส่งนะในราคา500 บาทสำหรับไม้คู่นี้ เป็นไม้ฟอร์มในอนาคตเป็นไม้ที่สวยนะไม้แบบนี้เอาไปเขี่ยเกสรได้เอาไปสร้างสายพันธุ์เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับผม แล้วมาดู ไม้ที่เพาะเมล็ดบ้าง ไม้เหล่านี้ประกันเรื่องดอก เป็นไม้เพาะเมล็ดจาก ต้นแม่กิ่งตอนนะครับผม ตัวนี้โขนรากบึกบึกมาก ฟอร์มก็โอเคนะ ได้ ก็ถือว่าที่สุดแล้วนะ ต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่ง มาดูต้นที่สองต้นนี้จะเป็นไม้อนาคตนะตอนนี้ฟอร์มยังไม่ออกกิ่งยังไม่เต็มที่ เราดูกิ่งยังไม่เต็มที่นะคุณพ่อคุณลุงนะครับผม คุณป้าด้วยเผื่อชอบนะครับผมกิ่งยังไม่เต็มที่นะต้องรออีกในระยะหนึ่ง ต้นนี้นะต้นที่สอง ตันๆเลย อันนี้ไม้ตัวนี้อย่า ลำต้นสูงนะไม้ตัวนี้แล้วก็มีกิ่งเมียนที่ยืดให้ด้วย จะเป็นไม้อนาคตไม้ต้นนี้บอกว่าจะเป็นไม้ที่สวยในอนาคต แล้วก็ต้นที่สามต้นนี้ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะรายละเอียด ความสวยงามไม้ต้นที่สาม ดูใบโอเคมากสวย เอาแค่ไม่มีดอกก็โอเคนะก็สวยมากแล้วนะครับผมสำหรับต้นที่สาม ต้นที่สี่ก็บึกๆนะครับผมต้นที่สี่ ตัวนี้ใบจะออกคล้ายๆกรุงเก่าหน่อยนะตัวนี้ต้นที่สี่ ใบจะคล้ายกรุงเก่าหน่อย สวยงาม ทุกอย่างนะทุกไซส์เลย แล้วก็ลำตัวดีมาก ช่วงลำตัวนะดีมากเลยต้นนี้ ดีมากเลย ก็ไม้เหล่านี้เป็นไม้คัดเกรดทั้งหมดนะครับผม ไม้ที่ไม่ได้คัดเกรดจะเป็นแบบนี้นะอันนี้รุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกันทั้งหมด เวลาฝังจะฝังตรงนี้เวลาปลูกต้นเท่ากันเห็นไหมต้นเท่ากัน ใหญ่ไหมถอนออกมาอันนี้เป็นไม้ที่คัดทิ้งนะไม่ใช่คัดทิ้งหรอกผมจะมา จัดทิ้ง ตัดกิ่งแต่ว่าไม้แบบนี้ไม่ได้ขายนะเพราะว่าไม้เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมกิ่งมีไม่ได้ สั้นแล้วก็กิ่งไม่แตกให้ กิ่งตรงนี้ไม่ได้ตัดทิ้ง ในลักษณะแบบนี้เป็นไม้ที่ไม่เต็มฟอร์ม ไม้แบบนี้จะไม่ได้จำหน่ายนะแต่จะเลี้ยงเอง จะเอาไว้ทำให้ดู ในอนาคตว่าถ้าไม้ที่เรา ไม้ที่คัดเกรดออกจะเป็นแบบไหนอันนี้คือต้นใหญ่แล้วคัดเกรดต้นเล็กก็ถอนทิ้งจะหมดแล้ว ตัวนี้ได้มากเลยตัวนี้โครงสร้างรากได้นะ เน้นธรรมชาตินะไม้ผมเน้นธรรมชาติอย่างเดียวเน้นรากธรรมชาติอย่างเดียว กิ่งไม่ได้ครับผมกิ่งที่สี่เนี่ยไม่ออกให้ใช่ไหมไม่ออกให้ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะต้นนี้ตัดกิ่งทิ้ง ตัดกิ่งสามกิ่งนี้ทิ้งแล้วก็เหลือกิ่งเนียนกิ่งเดียวเอาไว้ข้างบน เอาไว้ทำให้ดูนะตัวนี้ไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายนะครับผมคุณลุงคุณพี่นะครับผม ไม้สี่ต้นนี้ แน่นอน อันนี้ความจริง จะมี ต้นไหนต้นหนึ่งต้นไหนต้นหนึ่งนะ เหยียบหลักแสนแน่นอน เหยียบหลักแสนแน่นอนครับผมก็หลักหมื่นไม่ต้องพูดถึงไม้โตยังไงก็ถึงหลักหมื่นอยู่แล้ว ก็สวยทุกต้นนะครับผมคุณพี่คุณลุงคุณน้าก็ขอมาช่องทางนี้นะจะได้ดูรายละเอียดด้วยถ้าส่งทางไลน์อาจจะไม่ดูรายละเอียดแล้วก็อย่างนี้รายละเอียดไม้จะดูค่อนข้างเยอะหน่อยไม้ต้นโตนะไม่ใช่ต้นเล็กนะครับผม ไปราคาเดิมนะจริงๆถ้าพูดกันจริงๆนะไม้ไม่ได้มันจะอยู่ไอเพชรปนาเนี่ยไม่ได้อยู่ราคานี้หรอกนะ เดี๋ยวจะเอาของแท้ไหมทำไมมาปล่อยราคานี้ เอากันจริงๆนะต้นนี้เนี่ยถ้าราคาการปล่อยกันนะถ้าราคาสวนนะก็ อย่างขี้เหร่ก็ตกต้นละ500นะต้นละ500อันนี้ต้น500แต่ตัวนี้ก็ไปในราคามิตรภาพไปราคาให้เดินต่อนะครับผมให้เดินต่อเพราะว่า ก็มีแต่ท่านเดิมนะครับมาช่วยก็ขอบพระคุณนะครับผมก็ ไม่กล้าว่าราคานะไม่กล้าขึ้นราคา ก็ ไปราคาเดิมนะ350ก็แล้วกันนะต้นละ350ตามราคาเดิมก็แล้วกันนะครับผม จริงๆไม้เหล่านี้ราคาไม่อยู่ตรงนี้หรอก ก็ผมให้ราคาเดินต่อนะเดินต่อ ก็เหลือนิดเหลือหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมในราคาเดินต่อ ก็ชอบต้นไหนก็ทักเข้ามานะครับผมอันนี้ต้นที่หนึ่งนะต้นที่สอง ผมอาจจะอยู่ดึกไม่ได้เท่าไหร่นะ อันนี้ต้นที่สองนะแล้วก็ต้นที่สามนะครับผมต้นที่สี่ก็ขอบคุณครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมคุณป้ามากท่านหนึ่งนะครับผมขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณคุณพี่ที่อยู่หนองคายด้วย แล้วก็ขอบคุณคุณพี่อยู่สกลนครด้วยคุณพี่สกลนครถ้าดูชอบต้นไหนก็ทักมาด้วยเด้อคุณพี่ ถ้าชอบต้นไหนมักต้นไหนเนาะมักต้นไหนก็ทักเข้ามาทางไลน์ผมได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจทางไลน์ทุกวันทุกวันนะครับผมยังไม่ตอบทุกท่านเลยนะก็ไม่เคยก็ขอบคุณภาพตลกตลกนะมุกฮาขอบคุณทุกท่านมากๆที่สุดเลยขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวให้ผมเสร็จงานก่อนเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะขอส่งติ๊กเกอร์เอานะคืนนี้แต่จะอ่านนะไม่ใช่ไม่อ่านอ่านแล้วก็ดูทุกท่านด้วย วิดีโอส่งมาก็ดูนะครับผมดูนะไม่ใช่ไม่ดูเนาะ ก็ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณยังให้ผมได้เดินต่ออยู่ต่อในเส้นทางตรงนี้นะครับผม อันนี้ผมเป็นราคาเดิมก่อนนะ ก็วันหลังนะยังไงก็จะขยับขึ้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ต้นทุนเริ่มสูงนะ <laughs> ต้นทุนเริ่มสูงเริ่มจะขยับขึ้นนิดนึงแต่ตอนนี้คืนนี้ผมสีต้นนี้ไปราคานี้ก่อนนะหาขั้นไหนอันนี้คัดให้แล้วนะคัดมาแล้วไม้คัดเรียบร้อยแล้วนะ ก็ คู่นี้ก็ผมไป500แล้วกัน อันนี้ไม้แบบนี้โอเคนะสวยนะในโคตรเนี่ย แต่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นไม้เสียบเป็นไม้ต้นโตนะแต่ก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งไม้อย่างนี้ก็ ถ้าเทียบไว้แบบนี้ก็โอเคนะต่างกัน อันนี้ก็ เรารู้กันนะว่าถ้าต้นที่สวยจริงๆแหละฟอร์มที่สุดยอดจริงๆรากที่โอเคมากๆก็จะอยู่ถึงหลักล้านได้ ถ้าไม้อย่างนี้ก็ราคาก็อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นแหละหลักพันหลักหมื่นนะไม้อย่างนี้ก็ อยู่ที่หลักหมื่นนะเวลาเต็มไม้ประมาณนี้แหละอันนี้พูดตรงเรื่องราคาไม้ พอดีพูดถึงคุณพี่พอดีคุณพี่ทักมาแป๊บเลยนะคุณพี่ นะคุณพี่ไอ้ชายคุณพี่อยู่สกลนครนะครับผมก็โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณ ก็คุณพี่หนองคายด้วยโอเคนะ ก็ขอจบเลยประมาณนี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ๋อลืมไป เมื่อกี้ก็คุณพี่ที่มุกดาหารก็ทักมา <laughs> ลืมนะคุณพี่ที่มุกดาหารก็ทักมาเหมือนกันโอเคนะคุณพี่ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ